แม่จะถามภาษาอังกฤษ dog
หมา
cat
แมว
pig
หมู
elephant
ช้าง
monkey
ลิง
fish
ปลา
snake
งู
bear
แม่
bear อะไรล่ะ
แม่เอเอ
bear หมี
เบหมี
ค่ะ sheep
แกะ
แล้วก็
หมู
pig
ผิวหมู
chicken
บาโลนา
chicken อะไรแล้ว chicken อะไรเนี่ย
เต้า
ไม่ใจโต chicken อะไรแล้วกุ๊กกุ๊กกัน
ไก่
กุ๊กไก่ตึงไงนัวอะไรเนี่ย duck
มะเป็ด
duck อะไรนะ
ตับเป็ด
เก่งมากเลย
ก็เกีย
แล้ว แล้วหมาร้องยังไงหมา
เอาเอา
คำถามมีอยู่ว่า ลิงร้องยังไง
เกียกเกียก
เอ่อ ไก่ร้องยังไง
ไก่แมวน่าเน่า
ไก่ร้องยังไงกุ๊กกุ๊กไหม
ก็เน่า
ไก่อยู่ในเล้าอ๋อแล้วแมวร้องยังไงแมว
แมวแมว
ฮะ
แมว
แมว แล้วแมวของใคร
ของหนู
ของนาอุ แมวนาอุชื่ออะไร
แมวแมว
แมวนาอุชื่ออะไรแล้ว
แมว
ชื่อมันเนาะชื่ออะไรแล้วแมวนาอุ
นอน
แมว แมว แมวนาออมชื่ออะไร น้องอะไรนะ
น้องบอย
น้องฟลอยเออวันนี้น้องต่อยมวยกับใคร
กับจุด
ตาตูด น้องต่อยยังไง โอ้โอ้โอ้แล้วตาตุดต่อยกับน้องไหม
กระร้อน
ตาตุดทำยังไงด้วย โอ้โอ้แล้ว
ตก
แล้ว
ตก
แล้วใครชนะ
อืม
น้องเจแปนไหม
จะเป็น
แล้วน้องเจแปนตบมือไหม
ตมือ้
เย ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ได้
เด็กชายอะไรครับ
ได้
อินทัศนามสกุลอะไรครับ
ได้
มณีอะไร
มันจะหวาง
<laughs>
ไม่กว่าหวาง
โอเค พ่อน้องชื่ออะไร
ปตม
พ่อจอมแม่ชื่ออะไรครับ
ปตมเป็นวิ่งเป็น
พ่อจอมเป็นโควิดเป็น แล้วแม่น้องชื่ออะไรแล้ว
แม่ปิ้ม
แม่พิ
บัวเลย
ม อะไรนะ
บัวเลย
อะไรนะ
บัวเลย
อ๋อ น้องเจแปนน้าโอยกลัวอะไร
บัวตาก
กลัวทากน้าอุกลัวอะไร
วัน
กลัวแมงมุม แล้วน้องเจแปนกลัวอะไรครับ
กวนดับ
แมงสาบ อ่า แล้ว แล้ว แล้วพ่อจอมกลัวอะไร พ่อจอม
กวนแม่
กลัวอะไรนะ
กวนแม่
<laughs>